อะ
น
ครับอืมครับ
ผมผมผมขึ้นพยานคดีที่ภูเก็ตแทนโจทก์สองปากพยานจำเลยเจ็ดปากแปดปาก
ครับ
ผมอัดมันจะลงพักไปเลย ไปดูฎีกาใหม่เขาก็เห็นอยู่นักกฎหมายก็เห็นอยู่โดยเฉพาะคนที่ทำคดีอาญา
อืม ครับ อืม
คดีแพ่งมันทำง่ายว่าตามเอกสารคดีอาญาว่าด้วยพยานบุคคลแต่ว่าที่มาแพ้กันหลังๆนี่มันขึ้นอยู่กับ ดี เอ็น เอ
ครับ
แล้วอย่างคดีของลุงพลเนี่ย ดี เอ็น เอ มันก็ไม่ชัดเจนด้วยผมก็ไม่รู้ว่ามันมายังไงและเวลาวันเวลาที่เกิดเหตุเนี่ย ตอนเช้าเราก็รู้แกไปไหนใช่ไหม
ครับ
แกมาถึงก็กลับมาตอนบ่ายที่ผมจำได้ประมาณบ่ายสองโมงแล้วก็ไปช่วยหาอะไรเงี้ยแล้วก็มาเดินแล้วก็มีคนเขาบอกว่าอะไรเนี่ยมาเจอใครอะไรเงี้ยมันมันเลื่อนลอยอ่ะ
ครับ อืมครับ
ส่วนให้แกพูดผิดผิดถูกถูกมันก็มีนิดหน่อย
ครับ
ใช่ไหมและไอ้ไอ้ฝ่ายนู้นเราก็เปลี่ยนคำให้การทำไมเขาเปลี่ยนให้หน้าตาเฉยอ่ะ
อืม อืมใช่ไหมเขาเปลี่ยนได้ทำ
อ่า สดิ้งก็เปลี่ยน
อ่าอันนั้นทำไมอันนั้นเปลี่ยนได้ใช่ไหมฮะ
เออ เออและไอ้โม่งไอ้โม่งอ่ะ
อืม
ไอ้โม่งไอ้โม่ง ที่ที่มาเอาเด็กออกไปเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ก็ไม่มีใครรู้ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ใคร
ครับแล้วแล้วไอ้คนไอ้คนที่โทรศัพท์มาหัวเราะเยาะนั่นก็หายไปเลยทนายคิดดู
แล้วก็รู้อยู่ก็
ใช่ไหม
ก็ไม่รู้ไอ้พวกนี้เขาเอาไปขอให้ศาลเห็นหรือเปล่าแล้ว
ก็เขาไม่ได้เอาไปไม่ไม่เอาไปเลยนะครับซึ่ง
ก็ทำไม ก็ไม่เอาไปก็ช่วยไม่ได้ตอนนั้นสื่อข่าวต่างๆมันลงเยอะแยะ
ครับ ครับ
เวลาที่เตรียมตัวขึ้นศาลเนี่ยเกือบปีเนี่ยทนายจะต้องใช้เวลาหลายเดือนเนี่ยคัดไอ้พวกนี้ออกมาทั้ง ต้องไปดูใน YouTube เก่าๆใน Facebook เก่าๆมันมีข้อมูลเก่าๆก็ต้องขนออกมาแล้วพิมพ์ออกมาแล้วก็ส่งให้ศาลดูส่งให้ศาลดูส่งให้ศาลดู
อืม
ไอ้คนที่โทรมาเยาะเย้ยแกคืนนั้นน่ะ
ครับ
เห็นไหมอ่า
นั่นแหละนั่นแหละสำคัญในคนนั้นน่ะ
ทำไมแกไม่ทำนั่นน่ะหลักฐานมันอยู่ใน
อ่า ครับ
อยู่ใน เอ่อ อะไรเขาเรียกอะไรอยู่ในพวกนี้ทั้งหมดนะทำไมไม่ขนมาสู้
แล้ว ครับ อ่า
อ่าเด็กก็เปลี่ยนคำให้การ
มันอยู่ในสื่อหมดเลยนะไอ้พวกเนี้ยนะครับ
ใช่สิแล้วทำไมไม่ไม่เพราะเราก็ไม่ได้เป็น
ครับ ครับ
เราก็ไม่ได้รู้เห็นว่าเขาทำอะไรกัน
หรือเขาคิดว่ามันไม่น่าจะรุนแรงขนาดนี้หรือเปล่าท่าน
เพราะในเมื่อเด็กไม่มีแบบ ไม่ได้คดีฆ่าคนตายโดยเจตนามันไม่รุนแรงได้ยังไงแล้ว
แต่เอาทำไมเขาไม่เอาอ่ะเขาไม่ไปหามาอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้อ่ะก็บอกแล้วทนายมันฟังมันต้องดูกลุ่มทนาย
ครับ อืม ครับอืม
ผมก็ไม่รู้กลุ่มทนายที่เขารับทำเนี่ยเขาเชี่ยวชาญคดีอะไรผมไม่รู้
อ๋อเหมือนกับทนายรัชพลว่าเหมือนกันเลยอันเนี้ยทนายรัชพลบอกว่าต้องเอาที่เขาเชี่ยวชาญเขามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ก็
เก่งหมิ่นประมาทก็ต้องไปคดีหมิ่นประมาทอย่างงี้ไหม
ก็ ทนายที่ทำคดี อ่า
ฮะอ๋อ
อ่า
อ๋ออ๋ออ๋อครับผม โอ้ขอบพระคุณมากครับทนายที่ให้ความรู้
แต่ของแกของแกเนี่ย ต้องครบครบฎีกาว่าต้องขอขยายนะศาลจะให้ขยายประมาณหกเดือนนะ
อ๋อขยายได้ใช่ไหมฮะ
หกเดือนแต่ว่าเดือนหนึ่งก็ต้องไปขยายขยายก่อน ศาลให้อย่างน้อยก็หกครั้ง เพราะว่ามันคดีใหญ่เราต้องเห็นได้ข่าวเขาจะเปลี่ยนทนายเหรอ
อืม ใช่ครับ เห็นว่างั้นแล้วจะต้องใช้ทนายหลายคนผมว่าทนายชุดเดิมก็หลายคนเหมือนกันนะมีทั้งภาษาอังกฤษด้วย
อ๋อ ไม่เกี่ยวอะไม่เกี่ยวเนี่ยคุณคุณไม่เกี่ยวเลยทนายอังกฤษมาเกี่ยวอะไรอะผมไม่รู้ว่ามีทนาย
ครับ ก็ไม่รู้สิเขามีมามีมีเวลาแถลงข่าวเขาก็จะออกมาพูดภาษาอังกฤษอ่า I want to know
อันนั้นมันเป็น อันนั้นมันเป็น ภูเก็ตเนี่ยทนายอย่างเงี้ยพูดภาษาอังกฤษเก่งทุกคนน่ะ
ครับ
อันนี้ก็ไปแล้วมันมันช่วยอะไรได้ล่ะ
ไม่ผมก็ว่า
ก็มันแค่
มันก็ช่วยให้คนต่างประเทศเข้าใจเฉยๆหรือเปล่าครับ
แล้วแล้วแล้วมันช่วยให้ชนะคดีไหมล่ะติดคุกว่า
<laughs> มันก็ไม่ได้ช่วย
ไม่เกี่ยว ผมเป็นทนายที่ภูเก็ตคนเดียวที่พูดพูดไม่ฝึกพูดภาษาอังกฤษ
ครับ
แต่ทำไม
อืม
เออ
ไม่จำเป็นต้องพูดภาษาอังกฤษได้ก็ก็ทำคดีชนะใช่ไหมครับ
ทำไม คดีกฎหมายเนี่ยมันบังคับให้การพิจารณาคดีเนี่ยศาลไทยมันต้องใช้ภาษาไทยภาษาพ่อแม่
อ๋อครับ
ภาษาอังกฤษ ไม่เกี่ยว
อืมไม่
อันนั้นมันโฆษณาชวนเชื่อ
อ๋อ
ไม่เกี่ยว
อืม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 
คดีคดีอยากจะดังไปทั่วโลกก็แปลให้ภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันรัสเซียจีนเนี่ยเยอะแยะเลยที่เนี่ยคุณไม่ได้ให้คน
อ๋อให้เขารู้ว่าเราเป็นให้รู้ว่าเอาเราเป็นทีมทนายชุดนี้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมแปลเขารู้
มันไม่เกี่ยวเออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทีมทนายเนี่ยคดีนี้เนี่ย แค่ทนายคนหนึ่ง
อืม
มันใช้ทนายไม่เรื่องกี่คนหรอกผมไม่รู้เขาใช้ทนายเยอะไหม
ครับอืม
คดีลุงพลป้าแตนเนี่ยปกติใช้ทนายไม่เกินสามคน
ครับ
ลุงพลคนหนึ่งป้าแตนคนนึงทนายผู้ช่วยคนหนึ่งหรือสองคนแค่นั้นเอง
อืมแต่อันนี้ผมเห็นมี ทั้งเด็กเด็กรุ่นรุ่นน่ะเป็นมาเป็นแปลเป็นภาษาไม่รู้เขาเป็นทนายหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เขาก็มาแปลให้ครับ
โอ้ยอะไรจะหาไหมล่ะที่นี่หาได้ทุกภาษา
อ๋อใช่ไหมครับอืม
แล้วไม่ใครจะจ้างมันนะไม่เกี่ยวกับคดี ในเมืองไทยคือจ้างมันคือจ้างมันแปลภาษาใช่
อืม อืมอืมอืม
แต่มันไม่ไม่ไม่พวกนี้เขาเขาไม่ได้มาทำสำนวน
ครับอืมเขาแค่มาพูดเฉยๆใช่ไหมครับ
แล้วก็พูดว่าเพื่อโฆษณาคดีตัวเองให้ไปดังไว้ทั้งโลก
อ๋ออ๋อเข้าใจ marketing
นั่นแหละคือคือสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง
อืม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 ครับอืมอืม
มันทำให้เกิดความหมั่นไส้ของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองว่าโอ้โหมึงนี่เป็นแค่
ระดับ อืม
ระดับ
อืม
คนสมัยก่อนอาชีพอะไร มาดังแค่นี้แล้วโอ้โหมาโฆษณาให้ต่างประเทศรู้เพื่อขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือจากต่างประเทศล่ะเขาไม่มองนะครับคนของเขาในปฏิคุกอยู่ที่ภูเก็ตเยอะแยะเขายังขี้เกียจมาดูเลย
อืม อ๋อครับอืม
และไอ้คนไทยที่อยู่ในอังกฤษอเมริกาอยู่ประเทศอื่นเขาฟังภาษาไทย
เออผมก็เนี่ยทนายมาตรงเนี้ยเข้าใจเลยว่า ทำไมเขาต้องมีแปลภาษาโดยเพื่อเขาอยากจะให้คนต่างประเทศรู้ใช่ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องนี้
คนต่างประเทศที่มันรู้ก็คือคนไทยเมียฝรั่ง
มีฝรั่งเขาก็ฟังไทยออกอยู่แล้วอ่ะ
เขาก็ฟังไทยออกผัวมันก็จะถามเมียมันให้กูฟังอะไรผัวเมียก็เล่าหยอดฟังแค่นี้เองมันไม่นั่งมาฟังคดีอย่างนี้หรอกฝรั่งมันไม่ใช่เสือกเรื่องของชาวบ้าน
อ๋อ อ่ะ อ๋อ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 ครับอืม ครับเข้าเข้าใจเข้าใจทนายพูดออกมานี่เห็นเห็นภาพเลยนะครับ
อ่า
อืมขอบพระคุณมากครับทนาย
อ่าโอเคโอเควันนี้ผม
ทำไมไม่มีเบอร์ไอเบอร์โทรมาทำไมไม่มีชื่อขึ้นอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าผมคิดว่าเบอร์ใครเบอร์ตองเก้าอ่ะสวยมากเลย
ก็ไม่รู้ อ๋อ นี่เบอร์พิเศษผม
เบอร์พิเศษใช่ไหม
โอ้โอ้นี่เบอร์นี้หา ลงท้ายด้วยตองห้าตองเก้านะครับ
ครับผมอืม
เออตอนนี้ผม
อันนี้น่าจะหลายแสนนะเบอร์เนี้ยทนาย
ก็ไม่ถึงสามแสนนะ
ใช่ไหมอืมแน่นอนมากเลย ทนายโอ้โหเบอร์โทรศัพท์นี่ซื้อรถได้คันหนึ่งเนี่ยรถเก๋งอ่ะ
ก็เอาเปล่าล่ะตอนนี้จะขายสามแสนห้าแสนก็ขาย
ไม่เอาแล้วครับ
ไปซื้อรถเก๋งมา
ตอนนี้ผมมีแต่แสนสาหัส
เบอร์นี้เบอร์นี้เมื่อสามสิบปีที่แล้วห้าหมื่นอ่ะ
<laughs> โอ้โหใช่ไหม ตองห้าตองเก้า
อ่าฮะ
ครับ
อ่าน้องสองห้าสองเก้า
อือหือนะครับเบอร์สวย
ที่เบอร์แรกก็สวย
ครับ
สามเบอร์หลังก็สวยสามเบอร์ปลายนี่สุดท้ายเลย
อ๋อครับผม
อืม
ครับผมถ้าเลิกใช้ก็มาให้ผมหน่อยนะครับทนาย
โอเคโอเคครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมที่เคารพเมื่อกี้ก็ได้ความรู้นะครับแต่ว่าไม่ได้ความรู้เกี่ยวกับคดีนี้เพราะว่าผ่านไปแล้วนะครับเมื่อกี้ในมองหน้าจอนะฮะท่านผู้ชมก็มีมีเขียนเข้ามาถามว่าผู้ชายคนนี้ใช่ทนายจริงหรือเปล่านะครับ เขาคือทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลนะครับเนาะเป็นทนายอาวุโสตอนนี้ไปเป็นเขาเรียกว่า หัวหน้าใหญ่นะครับเกี่ยวกับให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเขามีทีมกฎหมายของเขานะครับก็คือไป search หาได้นะครับในโลกโซเชียลครับทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลนะครับเนาะหรือว่าอยากจะพูดคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวก็สามารถเข้าไปในเพจของทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook มีหมดนะครับเนาะไปสอบถามได้เลยนะครับเนาะเมื่อสักครู่นี้ก็เห็นถามมาก็เลยตอบไปนะครับก็เขาเป็นทนายจริงๆนะครับท่านเป็นทนายอาวุโสนะครับเนาะอ่าที่ไม่อวดโอ้ไม่ไม่ได้ออกมาว่าความในโลกโซเชียลนะครับท่านไปว่าความ ในบัลลังก์บนบัลลังก์นะครับเนาะอ่านะครับอันนี้ก็บอกให้ทราบ